ครับ กราบสวัสดีช่วงแรกของวันที่26ตุลาคมพศ2566กราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101กราบสวัสดีแฟนทาง Facebook ของง่วงมูลเมียสี Uc พระโคซิ่งเลยและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับกาพบพ้อกันทุกเมื่อครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้กาสีมาเปิดงัวเล่หลังแบ่งพี่แบ่งน้องไปเลี้ยงในราคาที่ถือเป็นงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำเก็บเงินปลายทางด้วยครับพี่น้องครับ บ่เว้าหลายยายห้างเลยครับพี่น้องครับผมสิเปิดหมองมันแล้วเปิดหมองเอาเลยครับพี่น้องครับเอาโคมแรกนี่ก่อนครับพี่น้องครับเป็นร้อยเลี้ยงครับพี่น้องครับร้อยกลางๆขึ้นมาครับพี่น้องครับเป็นแม่ลูกผู้งัวลูกแรกแม่130บวก แม่โบดครบเครื่องลูกผสม เล่นี่ครับพี่น้องครับลูกอายุ8เดือนแล้วก็แม่ท้องอีก6เดือนนะครับพี่น้องครับ นี่ครับประกันท้องไงครับพี่น้องครับตรวจท้องเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ เอาไปในราคาสุดคุ้มครับพี่น้องครับ24,000 บาทครับพี่น้องครับ นี่ครับ เอาไปร้อยกินน้องได้เลยนะครับพี่น้องครับ แม่ท้องให้ว่าท้องแก่แล้วครับพี่น้องครับหมอตรวจแล้วครับพี่น้องครับท้อง6เดือนบวกแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ24,000 บาทเท่านั้นครับท่านใดสนใจก็โทรมานะครับ065-207-6884พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ ลูกสองในท้องพอที่ทับไปเป็นพอบามันเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ ท้องแรกเป็นทับพอเล่เนาะครับพี่น้องครับ ท้องที่สองลูกตัวลูกอยู่ในนี่เป็นพอบามันเสื่องละพันน้ำบานเด้อครับพี่น้องครับ ครับเมืองครับพี่น้องครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับตั้งแต่เนื้อกับพ่อแล้วครับพี่น้องครับเปิดแบงค์แบบถึกๆไปเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับซื้อ2ได้3ครับพี่น้องครับไม่ต้องไปล่อรุ่นทองคมนี่ประกันทองให้เพราะว่าตรวจเศร้าทองเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ ถ่ายแบบสดๆครับพี่น้องครับ มึงแบบชัดๆครับพี่น้องครับ24,000 บาทเท่านั้นนะครับคมนี่ครับพี่น้องครับ แม่ท้อง6เดือนครับพี่น้องครับ พอเลี้ยงครับพี่น้องครับเป็นร้อยกลางๆครับพี่น้องครับ ลูกอายุ8เดือนครับ แม่ท้องอยู่6เดือน นี่ท้องชัดเจนนะครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ วันนี้เมืองโคมนี่ครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรก แม่125บวกลบนี่ครับพี่น้องครับ งวดต่อเลยครับผู้ใดซื้อได้คุ้มค่าแน่นอนครับโคมนี่ครับโคมขาวนี่ครับที่ว่าแม่งูของน้ำมาจากบาทน้อยหนึงครับพี่น้องครับ เอาไป17,000 บาทครับงวดต่อครับถ้าซื้อ บ่ได้กับบ่เป็นหยังครับพี่น้องครับทางข้อกับเจ็บไว้เลี้ยงบ่เป็นหยังครับงัวน้อยมันใหญ่ไปหนาดอกครับพี่น้องครับ เพราะว่าบ่ได้ไปซีเรียสครับพี่น้องครับราคานี่สุดๆแล้วครับพี่น้องครับ17,000 บาทครับ ส่งฟรีให้200กิโลเมตรถ้าไกลก็200กิโลเมตร มีค่าน้ำมูกน้ำมันซอยกันนะครับพี่น้องครับ มีค่าน้ำมูกน้ำมันซอยกัน นี่ครับ วันนี้เมืองคมนี่ครับ แม่ลูกผู้งัวลูกแรกแม่125บวกลบนะครับลูกซาโลเล่นี่ครับ ลูกอยู่3 เดือน นี่ครับตัวแม่เพิ่นเดือแดงโบดครับพี่น้องครับ เอาไป17,000เงินครับพี่น้องครับ17,000 บาทส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ วันนี้ทายกแม่ลูกเมียคมขาว กับแม่ลูกผู้แม่โบดลูกเล่นี่ เอาไปในราคา31,000ครับพี่น้องครับงดต่อครับ31,000ส่งฟรี200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับถ้าท่านใดสนใจก็โทรมาครับ0652076884พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ วันนี้แม่ลูกเมียคมนี่ครับพี่น้องครับ แม่ลูกเมียหัวลูกแรก อายุ5 เดือนบวกแม่รุ่นท้องครับเปอร์เซ็นต์ท้องสูง คมนี่ทั้งคอกบ่ได้ตัวท้องครับเพราะว่า ได้มาในราคาที่บ่แพงก็ขายในราคาที่บ่แพงครับพี่น้องครับ นี่ครับเอาไป19,000 บาทครับส่งฟรีให้200 กิโลเมตรแม่มีหางขาวแต่ว่าใจลูกสีแดงปอดครับลูกผสมบามันนี่ครับอายุ5 เดือนครับแม่เปอร์เซ็นต์ท้องสูงนะครับแม่125บวกเนี่ย ผู้ใดมาควมสูงบอกพันได้เลยครับพี่น้องครับแต่ว่าตัวลูกเพิ่นกับพ่อไปวัดไปว่าครับพี่น้องครับส่วนทรงดีตัวแม่เพิ่นครับ19,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับ สียกสีแยกได้เหมือนเด้อครับพี่น้องครับเน้นเป็นทั้งโทรศัพท์จากคอมเมนต์มาทางช่อง YouTube ผมกับบ่ค่อยได้เข้าไปตอบไปไหนเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ มาโค้มแรกนี่ก็ได้ครับ24,000 บาทครับอันนี้บ่ต้องรุ่นทองครับพี่น้องครับเอาไปรอกินน้องได้เลยครับพี่น้องครับ แม่ลูกผูง้อลูกแรกแม่ท้อง6 เดือนนะครับท้องพอประมาณโค้มโตเสื่องละพันเลยครับพี่น้องครับ สียกสีแยกได้เหมือนครับ นี่ครับผมทวนให้อีกทีนึงนะครับ แม่ลูกผูง้อลูกแรกแม่130บวกโบดครบเครื่องแม่ท้องอีก6 เดือนลูกชายอายุ8 เดือน24,000 บาทนะครับโคมนี่ครับพี่น้องครับ โคมนี่แม่ลูกเมียง้อลูกแรกลูกสาวอายุ2 เดือนแม่125บวกลบ2 17,000 บาทครับ นี่ครับ เอากันชัดๆชัดเจนไปเลยครับพี่น้องครับไม่ต้องอ้อมค้อมครับ มานี่โคมนี่ครับพี่น้องครับแม่ลูกผู้ งัวลูกแรกอายุ3 เดือนแม่125บวกลบ2 17,000 บาท ทายก แม่ลูกเมียโคมขาวกับแม่ลูกผู้โคมนี่เอาไป31,000 บาทครับพี่น้องครับ แล้วก็แม่ลูกเมียโคมแม่หางขาวนี่19,000 บาทด้วยครับพี่น้องครับ ให้เน้นเป็นทั้งโทรศัพท์ด้วยครับพี่น้องครับถ้าคอมเมนต์มาทางช่อง YouTube ผมก็บ่ค่อยได้เข้าไปตอบไปไหนแล้วก็อีกอย่างผมจะส่งให้ทั่วประเทศครับพี่น้องครับให้โทรมาพูดคุยกันกับผมครับไกลๆเฮาจะส่งให้หมดว่าแต่พูดคุยกันได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับกฎกติกาทางข้อก็ว่างไว้เช่นเดิมครับจะโทรเล่นโทรตัวโทรต้มกัน อย่าโทรความสะใจเด็ดขาดเด้อครับพี่น้องครับมักอีหลีก็จงโทรมา สื่อเด้อครับพี่น้องครับให้เห็นใจซึ่งกันและกันครับพี่น้องครับในยุคปัจจุบันครับพี่น้องครับเอาความยิงใจสู่กันครับพี่น้องครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ ขอฝากช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101ฝากอุดหนุนฝากติดตามฝากเข้ามารับชมคลิปลูกในบ้านว่าในสวนเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานหน่อยๆเท่านั้นนะครับพี่น้องครับครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ